อ้าว สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ก็ สิลงเบิ่งข้าวเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
ว่าพอเกี่ยวหรือยัง เพราะว่าเขาเจ้าผู้เกี่ยวนำหลังเฮานี่ เกี่ยวแล้วเป็นที่เรียบร้อย
บ่ได้กำลังเลยก็จะเกี่ยวก่อน
เกี่ยวนำหลังเฮา
โอ้ย เจ้าได้จังสั่งว้าว เขาเกี่ยวได้สองสามมือเขายังได้เกี่ยว
โอ้ย ก้อนค่ะก้อนช่องสำไห้ผู้เดียวเกี่ยวนั่น กับผู้เดียวน่ะ
อ่ะก็เกี่ยวก่อน
ยังเหลือให้สุดท้ายเขาเจ้ายังเกี่ยวอยู่นะ แล้วก็แล้วพี่น้องบัดนี้เหลือแต่ของเฮา กับของพ่อใหญ่ฟาร์ม มื้อนี้ก็สิเป็นเงาๆพี่น้องเอ้ย
เมื่อวันไหน
เด็กๆหลานๆก็เมื่อหมดเลย ผู้เมื่อสุรินทร์ก็ให้ผู้หนึ่ง แต่ยังบ่ปานใดอะนะผู้เมื่อบ้านปังนี่ติ
เมื่อฟังกันแลน
ให้จนว่าลีโลจังได้
โอ้ย ไหลกัน
อือ ไล่กันอึกกระทึกพี่น้องน้องมินนี่ก็เมื่อแล้วมื้ออื่นเข้าโรงเรียน
ตัวนี้บ่สุกเลยเนาะ
หยัง
แต่ว่าเขามันจากอันนั้นเนาะ
หยังนะ
แต่ว่าเขามันขี้ลาย เป็นเม็ดดำๆ
อืมมันห่วงหนึ่งนะมันมีสีดำนำ แต่ว่า อันนี้นะบ่เกินอาทิตย์หนึ่งก็ได้เกี่ยว เผลอๆบ่ฮอดซ้ำพี่น้องเขาอันนี้มันสิบ่งันห่วง งันต้นแต่บ่บ่งันห่วง เหลืองหมดเลยลงไปเบิ่งทางลุ่มก่อนพี่น้อง ว่ามันซ้ำใดเนาะ คันพอเกี่ยวก็เกี่ยวโลดแหล้ว
ดีวิตวันชิ้น
ยังจักมื้อวันศีล
วันทัน
วันคาน
มันอยู่ติดกัน
วันคานนี่ เอาบ่ได้มาอีกบ่ซะ ผู้ให้ง่างๆมื้อน่ะ
บ่อยมากดอก
อยู่นำย่าเนาะ มันเมื่อมาเลยบ่อยากเมื่อมันบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่แม่นหยังดอกพี่น้อง
มันอยากเข้าโรงเรียน
มันยากบัดพ่อมาเอาเลยบ่อยากเมื่อ มื้อนี้ก็ไห้จนว่าอะลีอะลอ โยะแนวใดก็บ่สนโยะแนวใดก็บ่ บ่เอาเลย
ไปจะมีแบบนี้
หยัง
จะมีอยากเกี่ยวอยู่แล้ว
เออยังเขียวอันนี้ของเฮาดำนำหลังเด้ แต่งามแต่ว่า บ่ไห้นี่ผัดว่า ไห้นี่เผาเหลืองกว่าเนาะไห้ตัวนี้งามขนาดเด้ โอ้
อีหยัง
หยัง อิหยังเกี่ยวไห้นำอันนี้ หมดไปประมาณพอนหนึ่ง
อุ้ย
งัวเกี่ยวงัวเฮาแล้ว
นี่ไง
ถึงแล้ว น่าอีก
อืม
เนี่ย
ขาวสรุปร้อนอยู่นะเฮ้ย
โอ้ยคนพรข่าวลายเด้ เบิ่งแต่ว่าเต็มอยู่ <laughs> ทางเฮาก็น่าสิหลายอยู่ข้าวอันนี้ ปีนี้จักสิได้หรือสิลุบพี่น้องแต่ว่าลุบแล้วเฮาเฮ็ดนาบ่หมดเนาะ
ลุกกันแล้ว
มันก็บ่บ่คืออัน
นะมันไปถุง
แม่น
นี่จะบ่นหัวจะปวด
อันนี้ยังเขียวอยู่ แต่คันเกี่ยวก็แบบว่า รวบเดียวเลยเด้อนี่ถ้ามันสุกแล้วเกี่ยวรวบเดียว
มันก็บ่รู้แล้วพวกยังเกี่ยวกระดอกมันก็เรื่องนี่แหละ
ก็บ่ทันเกี่ยวเฮาก็ได้ขนาดนั้น
มันเป็นเรื่องลง
นี่ตัวนี้ก็เหลืองเลยพี่น้อง
ไปไปทัน
นะ
ไปไปทัน
ทันยัง
น้องเกี่ยวกับสองสามคน
เอาไปกินกับหยัง
โอ้นี่นะ ก็คือเรียกเฮ้ย
โอ้เก่งอีหลีเนาะ
ทอดคำเลย
<laughs> ไว้ซ้ำไว้ซ้ำมื้ออื่น หมดแล้วแต่ว่านี่นะให้เดียวนี่เด้อเนาะ อืม <laughs> โอ้ย แล้วแล้วเพิ่นนะพี่น้อง เข้าป่านี่ เก่งอีหลีเนาะ ของเฮาพอเกี่ยวแล้วบ่
มันได้ที่เกี่ยวนะ จ้างเนื้อสิมาเกี่ยวให้บ้านห้าร้อย
วันละพัน
บ่ว่าพันกีบ
เนาะนี่นะ เนาะนี่นะวันละพันใช่ไหม
บ่ว่าพันกีบสบายดีพี่น้อง บ่ว่าพัน
ป่าพี่น้องนี่
เราเตรียมตีเด้อเป็น
เข้า เข้าเพิ่นเนาะ
ได้วันห้าร้อยได้วันละพัน
นักอยู่
ห่วงใหญ่อีหลี
พอปานนั้นเลยมันจะเบา
<laughs> อยากลอง
เข้ามันออกความคนได้กับข้าว ยัง ได้กับข้าวมีได้เตรียมของ
โน่
ทุกมันให้มันเหลืองนะจะหามาพอดีเนาะจะเจอนะ เช้ามันทุกวันเช้า
ยังเคยไปลงมาไกลๆยังเคี้ยวเนาะ
ยังก็ยังว่า มันบ่ทันได้สุกมันเหลืองแต่ใบมันซื่อ
ทุกเนี่ยมันบนเหลืองอีกช่ำหนึ่ง
ๆโดย
หน้าน่ะทุ่งน่ะเลี้ยวเล่นนู่นน่ะ อืมไปใช้เข้าห้าง เฮ้ยแต่เด็ดนะ
<laughs> ทงใดก็ยังบ่แล้ว ยังให้หนึ่งหน้าโน่นก็ได้
มันลงมาไกลๆเป็นยังเขียวอยู่
เรียกว่าจะ
ยังเขียวยังว่า ประมาณเป็นอาทิตย์พู้นแล้ว นี่ของเขาอัน พ่อใหญ่พามนี่ สุกกว่าของเฮาอีก ของพ่อใหญ่พามพี่น้องอันนี้ อันนี้ของเฮา
เมื่อแล้ว คงพยายามจ้ะ
สุกแล้วข้อยว่านี่เนาะเฮ้ย
นั่ง
ประมาณ สองสาม มื้อบ่หรืออาทิตย์หนึ่ง เอาใส่ว่าใบวีมันขอบเลยสุก นี่มันก็ขอบเลย สีมันขอบส่ำใด
อันนี้มันยังเขียวเนาะเนาะ
หยัง
นี่เฮ้ยอันนี้มันยังเขียวเนาะกกมันยังเขียว
เออเขียวบ่แล้วเพราะว่าว่าใบวีมันขอบแล้วเกี่ยวได้
นี่จะเราบ่ได้เห็นกล่อง
นี่ดี อันนี้มันคือเขียวซะว่าแล้วใบวีมันขอบเลยสุก
ยินจะเบิ่งดูให้นะ
งามกะเดาะ ผู้เดียวเกี่ยวบ่พอสองนาทีก็แล้ว
โอ้ยมาขอสิตัง
<laughs> บางอีหลีหลอ
มันก็บ่หอมมาเขาพี่อ่ะ
มันกลายพันธุ์บ่ น่ะป้าน่ะว่าพอเกี่ยวแล้วบ่ข่อยบอกเจ้าแล้วมันยังเขียว
อืม
ของวานนี่ข่อยเลาะเบิ่งเลยเด้ มันยังบ่ทันสุก
น้ำเพ่งสิที่สาม
ข่อยว่าประมาณวันที่ วันที่ห้าที่หก อาทิตย์สองอาทิตย์พุ่นนะ พุ่นเลยพี่น้องของเฮา
บาปลูกร้านเขาเนาะให้เท่านั้น
สุดพุ่นเลยของเฮา
มีแต่ผู้อยากเมื่อ
แม่น <laughs> มีแต่ผู้บ่อยากเมื่อ น้องน้ำเด้อสิบ่อันนั้นแน่เนาะ
ก็บ่บ่อยากเมื่อมันนี่ก็หักบ่ให้
เออบ่ให้น้ำตาจระเข้ ก็เลยบ่ให้บัดอ้ายพอให้บ่ อ้ายข่อยบ่เห็นนั่นเคยหล่าบ่เห็นพี่น้องน้องสลาบ่ให้น้องสลาไปส่งเนาะแต่คันลูกสาวผู้อยู่ใกล้นี่โอ้เก้ย
แล่นป๊บไปหน่อยเลยว่า
พออุ้มก็บ่ยอมขึ้นรถ ให้อะลีอะลอ บัดสุดท้าย
บัดบัดขึ้นรถไปไปนั่งใกล้กันอีกนะ จับ
<laughs> บ่นั่งใกล้พ่ออีก
เออแม่นสับบ่
แม่นซ้ำติ
โอ้ยยังเขียวอยู่เหรอ
เขียวก็ยังว่า
ที่บ่ได้เอ้ย
นั่นแหละจังว่าวันที่ห้าที่หก ก็เป็นทิศแล้ววันที่ห้าที่หก
เอาคนแล้วแล้วบ่
เนี่ยแล้วเขาเจ้าก็ได้ยังเหลือแต่เขา งันคือกัน
บ่มีน้ำมี
โอ้ย
น้ำบุกเลยเนาะ
มันหัวมันหยังหมดล่ะ มันแห้งหมดแล้ว
ก็บ่มีปลาขอนเลย
โอ้มันก็สิมีอยู่แล้วบ่ได้มาเลาะเนาะ บางทีก็บ่มีซ้ำนะ
ตัวเดียวลงมาน่ะเหลืองเหลือง
เอามันเฮาเลี้ยวลงมามันไกลดิแล้วมันหลายไฮ่แต่เฮาเลี้ยวไปทางนั้นยังเหลืองเห็นบ่น่ะ เลี้ยวไปทางนั้นน่ะบ่ไปเบิ่งใกล้ๆดูมันส่ำใด
อืมได้เนาะ
เออ มันก็ยังเหลืองแฮง มื้อแลงนี้ก็เงียบแล้วพี่น้อง
ของใครของมัน
ของไผของมันเด็กๆเมือ บ้านเมือเฮือน เพราะว่าย้อนเฮียนเนาะ ย้อนเฮียน แต่ว่าสงกรานต์ ก็ได้พ้อกันดอกบ่ฮอดสงกรานต์พี่น้องมาก่อนสงกรานต์เดือนหนึ่ง
เดือนมีนา ประมาณเดือนมีนาประมาณ
เดือนมิถุนา เดือน
กลางๆเดือน
เดือนมีนาเนาะเดือนมีนาก็ได้มา
ก็ได้มาอีก มาอีกเมื่อกระชายอีกแล้วนี่
<laughs> บ้านนี้ก็เต็กแล้วเมื่อ
มาอีกใหญ่แล้วนี่
บ้านนี้ก็เต็กมาเฮิงเนาะ
อืม เดือนปลายแล้วบัดนี้
บัดเมื่อผมเมื่อเฮิงได้บัดนี้ เพราะว่าต้องยามพี่จังได้มาใหม่
มาเดือนปลายแล้วบัดนี้
เดินไป
บัดเบิดเขาก็สิไปต่อมาอีก
อืมเขาเจ้า ปิดอัน เทอมเฮิง
เป็นยังไงเนาะให้
คือว่าผลดีอยู่ปานนั้นมีหญ้าหลายพี่น้อง ขนาดอยู่ลุ่มเด้นี่
คือว่าสามอยู่เลย
สาวก็มันอกโลกน้ำมืดเลยบ่ ตอนเป็นกอนั่น กอใหญ่ แต่มันก็ห่วงใหญ่อยู่
โอ้เพอเพอลังมันชิ้น บอกใหญ่เกี่ยว
รางวัลชิ้นหนานะ
ลังมันชิ้นใหญ่
อ่า
มันจุกเป็นอิ่ม
มันมันจังอาจสิพร้อมกับชุมนะ บางที่นั่น
เอาก็เกี่ยวตัวนี้แหละแล้วก็
เกี่ยวไล่ขึ้นไป มันเฮาก็เกี่ยวไล่ขึ้นไป
บ่ห้องของเขาก็ยังอยู่ดิแต่ว่า
มันก็จะเอาเรื่องก็เฮาอีกไปย่างไปเบิ่งทางหม่องน้ำขอนดูปะ
พี่หนายังบ่ใส่ ทางไหนเลย
เด้ทางน่ะ
นี่ดิ
นี่ทางพี่ มันมีปลาอยู่บ่ โอ้ดอกกระแยงออกเลยเด้อ บ่ได้ลงมาเฮิงเป็นดอกเต็มเลย
เออ
บ่อันไห้นี่ก็ มันก็อันนั้นอยู่ แถวนี้มันก็สุกอยู่
อ้าหน่อยขนาดน้ำมันยังบกอยู่เลย
โบก เจ้าเพราะว่ามัน
ปาด
จนแห้งหมดเลย มันมีอยู่บ่ปลานะ เจ้าว่าปลาขอนนะมันคือบ่เห็นมีปลาเนาะ
มันคือบอกไวแต่ก็พอดีอะค่ะ
ลมพัดเลยโบกโล
มันดูเลยอันนี้ นั่นนะ
โอ้ยเสียดายเนาะเบิ่งแหน่ กึ่งปึ้งอยู่เขาเฮาน่ะจักไปทางใดหมดกระปูกัด ชมน้ำน้ำเหยียบหลายมันเปื่อย ขณะนี้ยังบ่มีปลาขอน แถวไร่นาสิบ่ต้องเว้าถึงดอกบ่มีน้ำจักหยด
คือได้เห็นเอาต่อลงไป นี่มันก็บ่ไหวคนแล้วจะเบิ่งห้อยตีนกันดีกว่า
จักแหล้ว ฮอยตีนใหญ่อีหลีหรอ เข้ามาเอาปลา
นี่เอาสิผักเครื่องเนี่ยให้นิดหน่อย
แต่อันนี้นะมันคันเว้านำบ่ฮอดดอกอันหลังวันชินคือจะเว้านะมันสุกแล้ว
มันสุกแล้ว
สุกแล้วเบิ่งใบมันก็ขอบหมดเลย
มันสุกมันก็สิได้เกี่ยวไหลเดียวพร้อมกันพู้นแหล้วมันเกี่ยวได้ไหเดียว
อืม สูสีกันเกี่ยว ได้ไปเบิ่งด้วยไปเบิ่งแจนี่งามซำใดตอนนั้นมันคือต้นใหญ่แท้ แต่ว่าอยากมีหญ้าให้ขอของเฮานี่เฮ็ดสองไร่ซะบ่เนาะ น้ำบ่ถึงเท่ากลาง มื้อแล้วจังเอาแหมาตึกเอาโอ้ยจังว่าเขาตีนตึกกินหมดเลยเนาะเบิ่งขนาดไม้ตะกี้มันอยู่กลาง
เขาก็
วันนี้เอาออกมาของหมดแล้ว เจ้าของเขากินหมดแล้ว ซุมนี้
งาม
กอใหญ่แล้วก็ห่วงใหญ่ได้ท่านี่ โอ้ย งามอีหลี
นี่ค่ะบ่ได้กินปลาขอดเขาสูง
ปีนี้นะ บ่ได้กินเบิ่งแน่พี่น้องป๊าดห่วงใหญ่อีหลีเฮ้ย พี่ อืม กอก็ใหญ่ แต่เก่าบ่ได้ได้หมดได้แถวนี้
เออปีนี้ก็ได้
ปีนี้เต็มเลย ประมาณจักไร่นาผู้เขาดำอยู่แถวนี้เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
พอนท่งผู้ใดเนี่ย
เจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดไร่แต่นี่ขึ้นไปฮอดพู้นน่ะ
ทั้งเทิงกับบักหลายๆ บัดช่วงนี้มันผัดมันเป็นนาลงนะมันสินะเด้
มันไร่ใหญ่ อัน เรือเรือนี่ใกล้ครึ่ง เนาะ
อือ
รวมทั้งนาโนนกับตัวนี้ผู้เฮาเกี่ยวไปนะ ตัวผู้ย่างนี่ใกล้ครึ่งอีกพี่น้องเกี่ยวไปนี่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังเหลือข้าวอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ายังสิได้หลายอยู่ซะข้าวเฮานี่
บ่ได้บอกเก่าสิบ
หมดนี่เนาะ น่าสิได้อยู่ข้อยว่า
เจ็ดเจ็ดแปดสิบเนาะ
ประมาณแปดสิบ
บ่พอเอาเอาใส่ว่า อันนั้นพวกให้ใหญ่ติ
อืม มันให้ใหญ่มันก็บ่เปลืองคันหน้าเด้มันก็น่าสิได้หลายอยู่ ไปแล้วพี่น้องขอบใจสุขูสุคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมื้อแลงก็เงียบกิ๊บแหละ
มีสองบ่
เมื่อเช้ามื้อน้องพร้อมกันเลย พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายด
ไปเอาม่วงบ่
ี